สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ พามาชม ทุเรียนหลงลับแลที่บ้านเนินครับ ตอนนี้5 ปีแล้วครับต้นเล็กต้นใหญ่นี่5 ปีแล้วครับ ต้นนี้4 ปี ปลูกคู่กันครับทีแรกเลย ต้นใหญ่นี่ หักครับ ปลูกมาแล้วโดน ต้นมะละกอทับหัก นึกว่าไม่รอดครับเลยซื้อ ต้นใหม่มาเสริม นะครับ เพิ่งทำการตัดยอดไปครับ ตัดยอดควบคุมความสูงนะครับกระตุ้นกิ่งกิ่งไม่โตครับ กิ่งเล็กๆนะครับ เลยตัดยอดกระตุ้นเลยนะครับ ดู บุกครับต้นบุก สวยจริงๆผมชอบมากๆเลย ขนาดนี้กำลังแกงเลยครับถ้าคนแกงเป็นนะครับ ผมชอบกินนะครับเหมือนแกงบอนนะครับแต่อันนี้ว่า มันจะคันครับถ้าแกงไม่เป็น คนแกงเป็นก็ไม่อยู่แล้วครับแม่ แต่ผมชอบต้นมันเป็นพิเศษนะครับ โอ้ ต้นนี้ลายชมพูได้งานเยอะนะครับ ดูสังเกตดู นี่ ยังมีให้เห็นครับแต่บางครับบางแล้วครับ เจอด่างทับทิมเข้าไปบางเลยนะครับ หลงลับแล เห็นเขาบอกว่าติดลูกยากนะครับ เห็นมีบางคลิปบางช่องเขาทำว่า ติดลูกยากมากนะครับ อากาศไม่ดีมันก็ไม่ติดให้ แต่ปลูกไว้เราไม่ได้ปลูกไว้เชิงพาณิชย์ปลูกไว้กินครับอยากกินลูกครับจริงๆแล้วมันเป็น ทุเรียนที่อร่อยครับ หวานแหลมลูกเล็ก เม็ดลีบ เนื้อก็ลีบไปด้วยครับ ภูแบนๆ หวานแหลมนะครับ อร่อย จริงๆแล้วก็ถ้าเทียบกับหลงแล้วหลินลับแลอร่อยกว่าหลงครับ แต่รูปทรงแล้วก็ไม่ work ครับรูปทรงเขา เป็นเหมือนมะเฟืองครับ เนื้อ ปริมาณพูปริมาณเนื้อน้อยกว่าหลง แต่อร่อยกว่าหลงครับสำหรับหลินลับแล สวยงามครับ มาดูต้นบุกต้นนี้ครับ ชอบจริงๆเลยต้นบุก นี่ฮะ อีกต้นหนึ่งที่ โดนราชพูเล่นงานตอน ที่ปลูกใหม่ๆครับ นี่หลักฐานก็ยังอยู่เลยฮะ แต่ก็จะจางลงครับ จางลง ชะนีครับ ตอนนี้ ปีที่2ครับ กำลังยอดพุ่งครับ เนี่ยลาชมพู อันตราย มะกอกับใบเหลืองดีเหลือเกิน หมอนทอง ครบ4 ปี เดือนกรกฎาคมครบ4 ปีแล้วครับ นู่นเท่าต้นโน้นครับดูความสูงต่างกัน ต้นโน้นกิ่งข้างต้นนี้กิ่งกระโดง เพิ่งจะเริ่มฟื้นนะครับต้นนี้ใบเหลืองปีแรก ไม่ตายไม่โตที่ปีแรกครับตอนนี้มาแล้วครับ มาอย่างมั่นใจดูยอดพุ่งครับ ยอดพุ่งกระจูด ชะนีก็กำลังจะงาม ดูต้นพญากาศักครับ งามเหลือเกิน พญากาศัก ไม้มงคลอีกต้นหนึ่งที่ ชาวสวน บ้านช่องควรมีไว้นะครับ ป้องกันภูตผีปีศาจ สิ่งไม่ดี ป้องกันนะครับป้องกันสิ่งไม่ดี <coughs> หมอนทองเหมือนกัน กำลังดีครับต้นนี้ กำลังเริ่มแตกยอดสวย ว่า ลาชมพูเขา ไม่มีแล้วครับต้นนี้ ลาชมพูไม่มีแล้ว หมอนทองกิ่งกระโดงครับ เท่ากับกิ่งข้างต้นโน้นครับ ปลูกพร้อมกัน วันเดียวกัน ตอนนี้ กิ่งไม่ค่อยขยายเท่าไหร่นะครับทำการตัดยอดนะครับ ดีขึ้นมากครับดีขึ้นเยอะเลยนะครับทำการตัดยอด ก่อนตัดยอดเนี่ยเขากิ่งไม่พุ่งออกครับกิ่งเป็นลูกทรงกระบอกเลยครับ เป็นทรงกระบอกขึ้นไปเลย นะครับหลังจากการตัดยอดแล้ว กิ่งใหญ่ พุ่งออกด้านข้างบ้างนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ พาชมแค่นี้แหละครับ พาชมหลงลับแลชะนี หมอนทอง พญากาศักต้นบุกนะครับ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ